ปราสาทภูเพ็กบ้านภูเพ็ก ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เป็นโบราณสถานยุคขอมเรืองอำนาจที่สร้างได้เพียงฐานรากและบางส่วนของห้องปราง ตั้งอยู่บนยอดเขาสูง 520 เมตรจากระดับน้ำทะเล ขึ้นชื่อว่าเป็นปราสาทขอมที่สูงที่สุดในประเทศไทยครับ ข้อมูลจากกรมศิลปากร ปราสาทภูเพ็กสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 และได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อปีพุทธศักราช 2478 นอกจากองค์ปราสาทภูเพ็กที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูง โดยรอบภูเขาที่ชื่อว่าภูเพ็กยังมีการค้นพบโบราณสถานอีกจำนวนหลายจุด เช่นมีการค้นพบฐานปราสาทบริวารเพิ่มเติมอีก2จุด พบเนินดินปริศนา7ลูก พบฝายหินโบราณซึ่งนักโบราณคดีสันนิษฐานว่า สร้างไว้เพื่อเก็บกักน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคให้กับแรงงานที่อยู่บนยอดเขา การค้นพบโบราณสถานเหล่านี้ ทำให้นักโบราณคดีต้องกลับมาหาคำตอบใหม่ ซึ่งไม่แน่ว่าปราสาทภูเพ็กแห่งนี้ อาจคือเมืองโบราณขนาดใหญ่ที่หลบซ่อนอยู่กลางป่าเขา รอวันที่จะเปิดเผยในอนาคตก็อาจเป็นได้ วันนี้ลุยผ่านเลนจะพาทุกท่านลงพื้นที่สำรวจจุดที่มีการพบฝายหินโบราณ ซึ่งนักโบราณคดีสันนิษฐานว่า นี่คือเส้นเลือดใหญ่ที่บรรพชนในยุคโบราณก่อสร้างไว้เพื่อเก็บกักน้ำส่งเป็นเสบียงให้กับแรงงานที่ก่อสร้างปราสาทอยู่บนยอดเขาครับ เราได้ประสานพรานหิ่งห้อยน้อยอดีตพรานป่าหมู่บ้านภูเพ็ก ให้เป็นผู้นำทางในการสำรวจฝายโบราณในครั้งนี้ครับ เราเริ่มต้นการเดินทางจากจุดที่ชาวบ้านเรียกว่าคุ้มพานทองพรานหิ่งห้อยน้อยบอกว่าจุดที่พบฝายโบราณอยู่ห่างจากตัวปราสาทภูเพ็กประมาณ2 กิโลเมตร ทีมงานจะต้องเดินป่าเข้าไปอีกประมาณ1 ชั่วโมง และเราก็มาถึงจุดที่พบฝายโบราณครับ จุดที่เป็นที่ตั้งของฝายเป็นลำห้วยขนาดเล็ก ลำน้ำที่ไหลลงมาจากยอดเขาภูเพ็กและไหลต่อไปยังเบื้องล่างคือหมู่บ้านภูเพ็กและหมู่บ้านประชาสุขสันต์ จากการสำรวจและพบหินทรายรูปทรงสี่เหลี่ยมจำนวนมากวางซ้อนกันหลายชั้นเพื่อกั้นแม่น้ำสายนี้ เชื่อว่ายังมีหินอีกจำนวนมากจมอยู่ภายใต้พื้นดิน นี่ถือเป็นการค้นพบฝายหินโบราณเพียงแห่งเดียวของไทยที่พบบนภูเขาครับ จากข้อมูลดังกล่าวถือเป็นหลักฐานที่สำคัญที่ตอกย้ำว่าเทือกเขาที่ชื่อว่าภูเพ็กแห่งนี้ อาจคือมหานครที่ยิ่งใหญ่ในอดีต ที่เราให้นักโบราณคดีได้เข้าไปสำรวจอย่างละเอียดอีกครั้งครับ
ผมได้ส่งข้อมูลนี้ไปให้น้องคนหนึ่งที่เป็นเพื่อน Facebook ว่าเขากำลังเรียนปริญญาโทกับหลักสูตรของกรมศิลปากร
ครับ
ผมเลยให้น้องคนนี้ต้องขออภัยที่ผมจำชื่อน้องไม่ได้นะผมบอกว่าน้องช่วยไปเช็คในทะเบียนให้หน่อยว่า ทะเบียนโบราณสถานต่างๆเนี่ย
ของกรมศิลปากร
มีไหม ของกรมศิลป์ครับเขาเรียนปริญญาโทอยู่ตรงนั้นให้ตรวจสอบว่าในทะเบียนที่กรมศิลปากรขึ้นไว้เนี่ยมีฝายที่ทำด้วยหินเนี่ยอยู่บนภูเขามีไหม สักอาทิตย์หนึ่งเขาตอบกลับมาเขาบอกไม่มีครับ
อืม
เขาเจออันเดียวคือฝายสฤษดิ์พงษ์ที่สุโขทัยเป็นฝายดินที่อยู่ที่ราบ
อืม ครับผม
ตรงนั้นนะคือฝายขอมสร้างในยุคของสุโขทัย
แต่เป็นฝายดิน
แต่เป็นฝายดินแล้วก็อยู่ในที่ราบ
ครับ
แต่ส่วนฝายหินเนี่ยไม่เคยพบในบันทึกอะไรเลย
อืม
ฉะนั้นผมกล้ายืนยันได้ว่าในประเทศไทยเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นแห่งเดียว